เอาล่ะเอาล่ะถึงเวลาที่พวกคุณต้องตัดสินใจแล้วค่ะว่าระหว่างราดหน้าจักรพรรดิทั้งหม้อเมื่อสักครู่นี้กับ
เสียดาย
ดอกไม้ที่แพงติดอันดับโลกอะไรแพงกว่ากัน
ก่อนจะเลือกขอกินสักคำก่อนเผื่อคิดออก
คิด
นั่นสิ
พี่เขาตักมาให้แล้วเนี่ย
แต่ผมได้แล้วครับผมเลือกได้เรียบร้อยแล้วครับ
มีคำตอบแล้วเหรอคะ
ผมมีคำตอบแล้วครับ
เอาลองตัดสินใจดูค่ะว่าจะเลือกหมายเลขอะไร ชูคำตอบค่ะ1กี้1 2 1อามีความแตกต่างอยู่1คนถามอาเลยดีกว่าเลือกหมายเลข2เพราะว่าอะไร
คำตอบของคุณอาที่อาเลือกอันไหนก็เพราะว่า
ค่ะ
ถ้ามัน ไม่แพงเขาจะเอามาให้เรากิน เขาไม่ได้เอานี้มาให้เรากินแปลว่าอันเนี้ยแพง
คุณน่ะคุณคอนเซปต์เหมือนปลากัดพี่ตะ
เขาฉลาด
เฮ้ย
อ้าวผมเรียบร้อยแล้วไงผมเลยปิ้งเลย
โอ้หมายเลข 1
คือผมต้องอธิบายอย่างนี้ว่าด้วยที่ผมเพิ่งได้จัดงานมงคลสมรสกับภรรยาผมไป
ค่ะแม่
ผมจะรู้เรื่องของมูลค่าเพราะผมจัดงานกันเองกับภรรยา
อ๋อ
ผมก็เลยรู้ว่ามูลค่าดอกไม้ที่จะโยนมูลค่าดอกไม้ที่ตกแต่งเท่าไหร่
ค่ะ
แล้วเมื่อเปรียบเทียบกับอาหารของคุณปุ๊บปั๊บแล้วเนี่ยจากที่ผมเคยทานที่ร้านเขาแล้วเนี่ย
เคยด้วยเหรอ
เคยครับผม
อ้าว
ก็เลยรู้ว่าราคาด้วยวัตถุดิบของเขาอะแค่กุ้งมังกรกุ้งเจ็ดสี
ค่ะ
โลนึงมันเท่าไหร่เมื่อแยกกับดอกไม้แล้วผมถึงเลือกหมายเลขหนึ่งครับ
พี่ตาแล้วอันนี้ประมาณเท่าไหร่พี่ตาประมาณเท่าไหร่
50,000 บาทครับ
ดอกไม้เหรอ
โอ้โห
ดอกไม้นี่ประมาณ50,000
คุณรู้ดีจริงๆ
ไม่แล้วทำไมคุณถึงคิดว่าราดหน้า
แล้วน่ะ
100,000 up ครับ
เกินอ่ะ ฮะ
100,000 up ครับ
อาหารเนี่ยหรอ
ครับผม
คุณคิดว่าราดหน้า
100,000 up ครับ
โอ้โหพิงกี้หมายเลขหนึ่งเหมือนกันคือยังไงคะ
ค่ะ คือเฉลี่ยต่อ หัวสมมติว่า10คนน่ะแล้วไปกินเนี่ยวัตถุดิบก็คือแพงแล้วจริงๆเพื่อนสนิทเป็นคนเอาอีกแล้วเพื่อนโม้อีกแล้วค่ะคุณหยาดทิพย์เป็นเจ้าของร้านจัดดอกไม้เหมือนกัน
อ๋อ
แล้วเราไปเลือกซื้อดอกไม้ที่อังกฤษกันค่ะเราก็จะรู้ว่าการดอกไม้มันมีค่าของมันแพงมากแต่ถ้าเทียบกับเฉลี่ยแล้ว10คนของร้านพี่ปุ๊บปั๊บเนี่ยเราคิดว่าน่าจะแพงกว่าค่ะเพราะว่ามากันเป็นแบบเหมือนกินอาหารเหลาอะแบบ
มากันเป็นเซตใหญ่ๆ
เยอะๆ
กี้
ใช่
อะไรแบบนี้
ไปกินเมื่อไหร่ก็ได้อย่างนั้นอะแต่เนี้ยกว่าจะได้แต่งงานชาตินี้เนี่ยยังจะได้ใจไหมเนี่ย
ไม่แม่แต่ว่าถ้าเกิดว่าบุฟเก้หนึ่งใช่ไหมแล้วถ้าเกิดเฉลี่ยถ้ามันแพงเกินอ่ะมันก็ต้องเฉลี่ยค่าถูกไหมมันเออว่ะเฮ้ยหรือว่าเราตอบผิดวะ
ตอบถูกแล้ว
ฟังทางนี้อย่าเพิ่ง
ลองฟังอาลองฟัง
ตอบถูกแล้ว
ฟังทางนี้ฟังทางนี้
อา
ด้วยวิชาการต้องให้อาไก่
ฟังทางนี้ฟังทางนี้
เนี่ยมีเหตุผล
เมื่อสักครู่นะฮะอาหารที่เราเห็นอยู่นะฮะ lobster กุ้งมังกร7สี2ตัว lobster Canadian นะฮะ2ตัวยังไม่เจอเป่าฮื้อถ้าตกเฉลี่ยนะฮะ lobster เนี่ยตกเอาตัวละแค่ 3,000 บาทเอาถูกๆนะ 3,000 บาท4ตัวเนี่ยก็ประมาณหมื่นกว่าตีให้ไปเลยสัก 15,000 มีเป่าฮื้ออีก
อ่า
5,000 20,000 นะฮะมีนู่นมีนี่ค่าทำค่า
อ่า
ค่าแก๊สอีกค่าแก๊ส
เด็กต่างๆ ค่าแก๊สอีกค่าเฮ้ยไม่ต้องค่าแก๊ส ไม่ต่ำกว่า 50,000
เอ้า ละ
แต่ช่อนี้อามองว่าอาจจะประมาณ 47,000
โอ้โห ถ้าอย่างนั้นมาลุ้นกันดีกว่าค่ะระหว่างหมายเลข1ราดหน้าจักรพรรดิกับหมายเลข2ดอกไม้ที่แพงติดอันดับโลกอะไรแพงกว่ากัน